เอาจนได้ครับคุณผู้ฟัง ในที่สุด F สิบหก ไทยก็ไปทำไข่ตกกลางปอยเปต โอ้โห งานนี้จัดหนักจริง ๆ ครับ แล้วไม่ใช่ตกแค่รอบเดียว ไข่ตกรัวๆเลยครับ ก็ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ งานนี้ส่งผลกับเขมรอย่างมาก เพราะพื้นที่ปอยเปตนี้เป็นคลังอาวุธจุดใหญ่ของเขมรเลยครับ ไหนจะศูนย์รวมสแกมเมอร์อีก โอ้โห ถูกใจผมจริง ๆ สถานีต่อไปก็รอเลยครับ เนิน สามร้อยห้าสิบ อีกจุดชี้ขาด ทัพไทยจัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปครับ
อือหือ ถูกใจจริง ๆ ค่ะ F สิบหก ถล่มปอยเปต นี่มันเกิดขึ้นยังไงคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ต้องบอกว่ากองทัพอากาศไทยเราจัดของขวัญชุดใหญ่ให้กับพฤติกรรมลอบกัดของเขมร ข่าวรายงานด่วนเข้ามาเลยว่า เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของไทยเรา เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศแบบ Surgical Strike หรือการโจมตีแบบแม่นยำหวังผล ใส่เป้าหมายในเมืองปอยเปตเขต ห้า ของเขมรครับ
อ่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
กองทัพไทยเรามีความเป็นมืออาชีพสูง เป้าหมายที่ F สิบหก เราบินไปส่งของขวัญให้เนี่ย คืออาคารที่เป็นศูนย์บัญชาการแก๊งสแกมเมอร์ และไม่ใช่แค่แก๊งต้มตุ๋นธรรมดานะ แต่มันรวมถึงคลังอาวุธที่กองทัพเขมรแอบเอาไปซุกซ่อนไว้ในพื้นที่นั้นด้วย กองทัพภาคที่หนึ่งของเราสืบทราบมาชัดเจนว่าเขาใช้พื้นที่ตรงนั้น ซ่องสุมกำลังพลและอาวุธเพื่อเตรียมคุกคามไทยเรา ประเด็นที่ผมอยากจะเสริมเข้าไปว่าการถล่มปอยเปตครั้งนี้ ดีต่อไทย และดีต่อโลกยังไง ลองนึกภาพตามนะ มูลค่าความเสียหายจากแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรเนี่ย องค์กรระดับโลกอย่าง U N O D C เขาประเมินไว้ว่ามีการยักยอกสินทรัพย์ดิจิตอลสูงถึง สี่หมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งล้านหกแสนล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โหหนึ่งล้านหกแสนล้านบาท เงินจำนวนนี้เอามาพัฒนาประเทศเราได้มหาศาลเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เงินพวกนี้คือเงินเลือดเนื้อของคนไทยและคนทั่วโลกที่ถูกหลอกไป ดังนั้นการที่ F สิบหก ของเราไปทำลายรังของพวกมันเนี่ย คือการตัดท่อน้ำเลี้ยงของอาชญากรข้ามชาติเลย ดีต่อโลก เพราะช่วยหยุดยั้งขบวนการฟอกเงิน และค้ามนุษย์ที่ใหญ่ระดับโลก และดีต่อไทยคือ เราได้กำจัดเสี้ยนหนามความมั่นคงที่อยู่ติดรั้วบ้านเรา เพราะเงินพวกนี้แหละครับ ที่เอามาซื้ออาวุธยิงใส่ทหารเรา
ชัดเจนมากค่ะ แล้วรอบที่สองล่ะคะ เห็นบอกว่ามีไข่ลูกที่สองด้วย
ถูกต้องครับ F สิบหก ไม่ได้หย่อนแค่รอบเดียว เวลาบ่ายโมงตรง หรือ สิบสาม นาฬิกา มีรายงานด่วนเข้ามาอีกระลอกครับว่า F สิบหก ของเราเสิร์ฟไข่ลูกที่ สอง ลงกลางปอยเปตอีกครั้ง ย้ำนะครับว่ากลางปอยเปตเป้าหมายเดิมเลย คือตอกย้ำให้มั่นใจว่า ไอ้ตึกที่เป็นรังของแก๊งสแกมเมอร์และคลังอาวุธน่ะต้องราบเป็นหน้ากลอง ไม่ให้เหลือซากเอาไว้ใช้งานได้อีก
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ถ้าสมมติว่าปอยเปตสิ้นสภาพ หรือโดนถล่มจนเละแบบนี้เขมรเขาจะเสียหายขนาดไหนคะ
ถ้าปอยเปตสิ้นสภาพ หรือที่เราเรียกกันว่าสิ้นปอยเปตเขมรจะเสียหายชนิดที่เรียกว่าอากรักเลือดในทุกมิติเลยครับ เพราะอะไร หนึ่ง. มิติด้านเศรษฐกิจ ปอยเปตคือเส้นเลือดใหญ่ของการค้าชายแดน ไทยเขมรมูลค่าการค้าผ่านด่านอรัญญประเทศปอยเปต ปีหนึ่งสูงถึงประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท คิดเป็นกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของการค้าชายแดนทั้งหมด ถ้าตรงนี้พัง สินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยจะเข้าไปไม่ได้ คนเขมรจะขาดแคลนอาหาร ของใช้ ราคาของจะพุ่งสูงขึ้นจนอยู่ไม่ได้ สอง. มิติด้านรายได้สีเทา อย่างที่รู้กันครับว่าเศรษฐกิจเขมรพึ่งพาธุรกิจสีเทา ทั้งคาสิโน และแก๊งสแกมเมอร์เยอะมาก
อ่า น่าจะจัดอีกสัก ยี่สิบ ลูกไปเลยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ ถ้าปอยเปตซึ่งเป็นเมืองหลวงของธุรกิจพวกนี้พังพินาศ รายได้มหาศาลที่เคยไหลเข้ากระเป๋าคนมีสีฝั่งโน้นจะหายวับไปกับตา ระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนด้วยเงินสกปรกจะล้มครืน ยิ่งกว่าทุบหม้อข้าว เรียกว่าเผายุ้งฉางเลยดีกว่า แถมยังมีมิติด้านพลังงานอีกนะ ปอยเปตและหลายเมืองในเขมรพึ่งพาไฟฟ้าจากไทยนะครับ ถ้าโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เสียหาย หรือหยุดการลักลอบจ่ายไฟได้แบบเบ็ดเสร็จจริง ๆ เมืองทั้งเมืองจะกลายเป็นเมืองร้างทันทีครับ นี่คือความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้ ถ้าเขมรเขายังดื้อดึงจะรบกับเรา
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมเขาถึงดิ้นพล่านกันขนาดนั้น งั้นเราไปดูปฏิกิริยาของทางฝั่งนู้นกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นว่าสื่อ Fresh News ออกมาโวยวายใหญ่โตเลย
เรื่องนี้ต้องบอกว่าสื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลเขมรนี้อย่าง Fresh News หรือที่คนไทยเราเรียกว่า Fake News เนี่ยรีบรายงานทันทีเลยครับ เขาพาดหัวข่าวว่าเวลา สิบเอ็ดโมงหกนาที ทหารสยามใช้เครื่องบิน F-16 มาทิ้งระเบิดใส่เขตภูมิศาสตร์กรุงปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนชัย สังเกตนะครับ เขาจะใช้คำว่ากรุงหรือเขตเมือง เพื่อชี้นำให้ชาวโลกเข้าใจว่าไทยเราโหดร้ายไปทิ้งระเบิดใส่บ้านคนใส่ตลาด ทั้งที่ความจริงคือเราทิ้งใส่ฐานทหาร และรังสแกมเมอร์ที่มันแอบมาสร้างไว้กลางเมืองต่างหากครับ
ร้ายจริง ๆ ค่ะ เอาชาวบ้านมาบังหน้าชัดๆ แล้วกระทรวงกลาโหมบ้านเขาว่าไงบ้างคะ
กระทรวงกลาโหมเขมรก็ออกมาแถลงการทันทีครับ บอกว่าขอแจ้งสถานการณ์ชายแดน ทหารไทยยังคงโจมตีต่อเนื่อง เมื่อเวลา สิบเอ็ดโมงหกนาที ทหารไทยใช้ F-16 ทิ้งระเบิด สอง ลูก แล้วก็ตบท้ายด้วยบอกว่ากองกำลังเขมรจะยืนหยัดเข้มแข็งต่อสู้กับศัตรูผู้รุกรานเพื่อปกป้องบูรณภาพดินแดนและศักดิ์ศรี ฟังแล้วก็ขำครับ ตรงที่เขาพูดถึงศักดิ์ศรี แต่ดันปล่อยให้ประเทศตัวเองเป็นแหล่งซ่องสุมโจร เป็นฐานปล่อยแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกคนทั้งโลก แบบนี้มันมีศักดิ์ศรีตรงไหนครับแถมยังชอบเล่นบทผู้ถูกกระทำ ทั้งที่ตัวเองเป็นคนเริ่มยิงอาวุธหนักใส่หมู่บ้านไทยก่อน พอเราเอาจริงเข้าหน่อยก็ร้องแรกแหกกระเชอไปฟ้องชาวโลก
จริงค่ะ พอตัวเองทำคนอื่นไม่พูด พอโดนสวนกลับทำเป็นรับไม่ได้
ดูท่าก็คงไปแต่งเรื่องหรือจัดฉากถ่ายรูปหลุมระเบิดปลอมๆ หรือเอารูปเก่ามาวนฉายเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ข้อเท็จจริงที่เราต้องรู้ทันสื่อฝั่งโน้นคือ หนึ่ง. เขาไม่เคยยอมรับว่ามีแก๊งสแกมเมอร์ในพื้นที่ สอง. เขาไม่เคยพูดถึงว่าทหารเขาเอารถยิงมันมายิงจากในชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นการใช้โล่มนุษย์ ผิดกฎหมายสงครามชัดเจนครับ การที่ไทยเราต้องใช้ F-16 เพราะเราต้องการความแม่นยำสูงเพื่อจัดการเฉพาะเป้าหมายทางทหาร ไม่ให้ชาวบ้านโดนลูกหลง นี่คือความเหนือชั้นของกองทัพไทยครับ
ชัดเจนมากค่ะพี่ ว่าแต่เรื่องทางอากาศแล้วภาคพื้นดินก็เดือดไม่แพ้กันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะที่เนิน สาม มห้าศูนย์
โอ้โห อันนี้คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์เลยครับ เป้าหมายของไทยเราคือเนิน สามร้อยห้าสิบ อย่างแน่นอน เพราะจุดนี้เป็นอีกจุดที่สำคัญมาก สำคัญยังไง มีบทความของดรสุริยะไสกตศิลา ที่โพสต์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมว่า เนิน สามร้อยห้าสิบ จุดชี้ขาดที่เขมรกลัวเสียมากที่สุด เรื่องนี้ลึกซึ้งมากครับ
มันสำคัญขนาดไหนคะ ทำไมอาจารย์เขาถึงบอกว่าเขมรกลัวเสียจุดนี้ที่สุด
คืออย่างนี้ครับ ในทางทหารเนี่ยความสูงคือความได้เปรียบ ใครอยู่สูงกว่าคนนั้นชนะครับ เนิน สามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันไม่ใช่แค่กองดิน แต่มันคือหอคอยธรรมชาติครับ ดรสุริยะไสยแกวิเคราะห์ไว้ว่า ใครคุมเนินนี้ได้ จะคุมเกมชายแดนช่วงปราสาทตาควายได้ทั้งหมด ทั้งการมองเห็น การยิงปืนใหญ่ และการเคลื่อนกำลังพล
อ๋อ เหมือนเรายืนอยู่บนกำแพงเมือง มองลงมาเห็นข้าศึกจะทำอะไรก็เห็นหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ฝ่ายที่อยู่บนเนินเนี่ยเห็นก่อนยิงก่อน ได้เปรียบมหาศาล แต่ประเด็นที่ดรสุริยะไสยชี้ให้เห็นมันลึกกว่านั้นครับ แกบอกว่าการที่เราเสียทหารกล้าอย่างจ่าสิบเอกสำเริง และพลทหารพานุพัฒน์ไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่การสูญเสียเปล่าประโยชน์ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อความจริงทางยุทธศาสตร์
แล้วทำไมไทยเราไม่บุกยึดให้มันจบๆไปเลยล่ะคะ ในเมื่อเราเหนือกว่าตั้งเยอะ
นี่แหละครับคือความเหนือชั้นของไทย อาจารย์สุริยะไสยบอกว่าที่เรายังไม่ยึดแบบเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอหรือไม่กล้าแลกเลือดนะครับ แต่เพราะเรากำลังคุมสถานการณ์ภายใต้ข้อจำกัดทางการเมืองและการทูต คือเราไม่อยากให้ภาพมันออกมาว่า เรารังแกเขาจนเกินงาม เราต้องรับผิดชอบต่อชีวิตทหารเราด้วย ไม่ใช่เอะอะก็สั่งลุยไปตาย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเราเล่นเกมยาว มองภาพรวม ไม่ใช่แค่บ้าพลัง แล้วฝั่งเขมรล่ะคะ เนิน สามร้อยห้าสิบ คือสำคัญกับเขายังไง
สำหรับเขมรเนิน สามร้อยห้าสิบ คือไพ่ตายทางการเมืองครับ ถ้าเขาเสียเนินนี้ไป เรื่องเล่าหรือนิทานที่เขาหลอกประชาชนตัวเองว่าไทยเป็นฝ่ายรุกล้ำ มันจะพังทลายทันทีครับ เพราะถ้าไทยยึดได้ เราจะมีหลักฐาน มีความชอบธรรมในการครองพื้นที่ ความคลั่งชาติที่ผู้นำเขาปลุกปั่นขึ้นมาเพื่อรักษาอำนาจเนี่ยจะสะดุดหัวทิ่มเลยครับ
มิน่าล่ะเขาถึงสู้ตายถวายหัวขนาดนี้ ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้
ใช่ครับ เป้าหมายของเขมรไม่ใช่ชัยชนะทางทหารหรอกครับ เขารู้ว่าสู้ F-16 หรือรถถังเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาต้องการยื้อเวลาครับ ดรสุริยะไสยบอกว่าเขาต้องการสร้างภาพเหยื่อ ดึงนานาชาติเข้ามากดดันไทย การที่เขาสั่งทหารดาหน้าเข้ามาตายเนี่ยไม่ใช่ความกล้าหาญนะ แต่มันคือยุทธศาสตร์ที่ใช้เลือดทหารเป็นเครื่องมือทางการเมืองของผู้นำเขาล้วนๆ
ฟังแล้วเป็นกรรมของทหารเขมรชั้นผู้น้อยเหมือนกันนะคะ ต้องมาตายเพื่อรักษาอำนาจให้ฮุนเซน แล้วไทยเราต้องทำยังไงต่อไปคะ
ไทยเรากำลังทำสิ่งที่ยากกว่าการรบครับ คือการไม่หลงกล เราต้องไม่เต้นตามเกมยั่วยุของเขา ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์จนเปิดช่องให้เขาเอาไปฟ้องชาวโลกได้ การที่เราไม่บุกพร่ำเพรื่อเนี่ย ดรสุริยะไสยสรุปไว้เลยครับว่าไม่ใช่ความแพ้ แต่คือการรักษาความได้เปรียบในสนามที่ใหญ่กว่าสมรภูมิ นั่นคือสนามความชอบธรรมและศักดิ์ศรีของรัฐ
คมกริบเลยค่ะ
สรุปง่ายๆ คือเลือดเนื้อของทหารไทยที่หลั่งลงไปเนี่ยไม่ได้เสียไปเพื่อดินไม่กี่ก้อน แต่เสียไปเพื่อปกป้องไม่ให้ประเทศเราถูกลากเข้าไปในเกมสกปรกของนักการเมืองฝั่งโน้นครับ นี่คือบททดสอบว่าคนไทยจะเข้าใจสงครามยุคใหม่มากแค่ไหน เราต้องอ่านเกมให้ขาดครับ อย่าเพิ่งรีบตะโกนด่าว่าทำไมไม่บุกบุกบุก เราต้องเชื่อมั่นในกองทัพและยุทธศาสตร์ของชาติหรอกครับ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับพี่น้องชาวไทย สถานการณ์ตอนนี้เราได้เปรียบทุกประตูครับ ทั้งกำลังรบ เศรษฐกิจและความชอบธรรม ขอให้มั่นใจและส่งกำลังใจให้ทหารกล้าของเราในแนวหน้าทุกคน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ